สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องพลายเสาร์ 5ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันแม่นะคะ วันแม่วันนี้นะคะ วันที่ 12 สิงหาเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็นะคะขอให้คุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ คุณแม่คะขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบพบเจอนะคะ
นี่บุโรเดบุโรเดไปเจ้าบุโรเดวะ
แต่สิ่งดีๆนะคะ ไปทุกๆวันนะคะเนาะเนี่ยนะคะเจริญไป ทำงานนะคะ ขอให้ ร่ำรวยรุ่งเรืองไปทุกๆวันด้วยนะคะ นี่นะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจด้วยนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกๆท่านด้วยนะคะเนาะ วันนี้นะคะแม่ควานก็มาอัปเดตสถานะนะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะ ได้ชมนะคะกับความน่ารักความขี้เล่นนะคะ ของพี่ปุ้มปุ้ยกับน้องเสาห้านะคะ ในวันนี้ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะเนาะ วันนี้นะคะก็นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแม่ควานไม่เคยคุ้นเคยนะคะ กับน้องปุ้มปุ้ยมานานแล้วนะคะ วันนี้ไม่กล้าเสี่ยงนะคะ แต่วันนี้จะเป็นหน่วยกล้าตายนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่เสี่ยงก็ต้องเสี่ยงนะคะเนี่ย อะไรประมาณนี้นะคะเนาะนี่นะคะ มาดูมาชมนะคะว่าน้องจะรู้สึกยังไงนะคะ เวลาน้องเห็นแม่ควานนะคะ ถือกล้วยนะคะ น้องจะทำท่าทางยังไงนะคะ กับพี่ปุ้มปุ้ยนะคะ ความสวยความน่ารักของน้องนะคะ มีอยู่เสมอนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่เคยงัดออกมานะคะ มาโปรยเสน่ห์ให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ วันนี้เราจะได้มาชมกันนะคะว่า
จับไปเรื่อยจับเรื่อย
น้องเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะอ้าวปุ้มปุ้ยสวัสดีค่ะกัน มาเน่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  สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
ไปความเปิดปัดไล่ได้ไอ้ตีหนาวะรู้สึกคงสิ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ฮะ มาประคมกัน เอ๊ะ
ค่ะสวยๆค่ะสวยๆก่อน
ตามเลย
สวยๆ
ไม่พัฒนาบ่ได้ดี
อ่ะนั่งลงด้วยนั่งลงก่อน พอแล้วอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวนะคะ
ไม่ก็ตุก
อ่ะเดี๋ยวแม่ให้กินก่อนเนาะลูกเนาะ
ฮะตะกงหินแต่ก่อน นะหิน
นะครับอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงมวย
ตัวมวยไปเลย
แล้ว
ปัดขึ้นเลย
ป้อนแล้วครับวันนี้นะครับ อดใจไม่ไหวนะครับ ต้องให้น้องนะครับเอา
อย่าจี้
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มองวันไอ้งอยเขากินวัน
มาพั
ไม่ให้ไม่ให้ไม่
ฒนาสังเกตหน่อย
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะ วันนี้โอ้โหนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ
เอาจ่ายเพื่อน
อยากกินกล้วยนะคะเนี่ยนะคะ
เพื่อนก่อน
ดูนะคะดูทำนะคะ เอาแล้ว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 
เพื่อนมั้งเอามาเกี่ยว
เอาแล้วเอาแล้ว
ดูเกี่ยวรถเกี่ยวคือ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแม่ด้วย
เยี่ยม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปากเกี่ยวไว้ตัว
โอ้ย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 เอาแล้ว
โอเครถไฟดีทาง
เอาแล้ว อยากกินกล้วยนะคะ
ส่ง
ดูนะคะกอดแม่สุดกำลังเลยนะคะนั่งลงแล้วลูกนั่งลงแป้า เนี่ยนะคะเอาอีกแล้ว นี่หายอีกแล้ว โบเบ หายแล้วหายแล้วไปก่อนละ <laughs> ไม่ให้ไปนะคะจะแย่งนะคะรู้ว่ามีกล้วยนะคะน้องเป็นคนขี้อ้อนนะคะ ขี้อ้อนแบบนี้นะคะนี่นะคะสไตล์ของน้อง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะ เอาหาอะไร
ไอ้ทาง
นี่นะคะ
อันไหนพ่อชอบอ่ะ
ก็ คนสวย
โอ้
คนสวย
นักว่าไหนพ่อชอบ
อ่ะกอดแม่ก่อนกอดแม่ก่อนเดี๋ยวกอดแม่ก่อนกอด กอดมวยกอดกอดย่วงนี่กอดนี่กอดนี่จำ <laughs> เอาแล้วเนี่ยนะคะความน่ารักน้องก็จะประมาณนี้นะคะน้องชอบที่เล่นที่อ้อนนะคะ นี่นะคะโอ้ยเนาะใครก็จะมานั่งตักเธอ อาเจ้า
แล้วอยากติดปีหน้านักบ่
ปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อน ไม่ยอมปล่อยแม่ควานนะคะ ปล่อยหอมช่วยด้วย ดู ไม่ยอมปล่อยนะคะปะยงปะยง โอ้ยเนาะ
ให้ผู้ไร
จะให้เรามานั่งอยู่ด้วยได้ยังไงนะคะเนาะนี่นะคะดูนะคะน้องเป็นคนขี้เล่นอุ้ยแล้วกระจกหายยังลงท่อนี่สวย นี่นะคะ น้องเป็นคนขี้อ้อนนะคะอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะมีความน่ารักในตัวนะคะชอบมากนะคะชอบกล้วยนะคะชอบกินกล้วยมากๆเลยนะคะนี่นะคะดูน้องทำนะคะ
นี่ยัง
โอ้แม่ควานจะเดินหนีก็เดินไม่ได้นะคะ
อยากได้พ่อชอบ
นี่นะคะ นี่นะคะคอยดูนะคะจะทำยังไงคอยดู เอาเลี้ยงจะมาดึงมือนะคะ นี่นะคะนี่โอ้ยเนาะ แล้วให้มานั่งเพื่ออะไรเนี่ยอยากรู้เนี่ย นะให้มานั่งเพื่ออะไรดู <laughs> มาจกก้อยนะคะโอ้ยหาอะไรเนี่ยวันนี้นะคะเป็นวันแม่อนุสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนซายองก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็วค่ะ ค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะก่อน นี่นะคะ คอยสิไปก็บ่ให้คอยไป นี่นะคะเป็นอะไรดูมันกวักแล้วเอาแล้ว
จ้าคือ
นี่นะคะจะไม่ให้แม่ไปได้ยังไงเนาะนี่นะคะ
นี่แน่นอนนี่ไหน
เดี๋ยวนะคะ ดูเอา บ่ได้แค้นกับเกาะขาบ่ได้ เดี๋ยวอ่ะสวัสดีค่ะก่อนทักทายก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนค่ะก่อนเร็วค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนค่ะเสียงไว้ยกลงวงขึ้นสูงสูงสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ
เอ อ เราไม่เด้อ เราได้มาจัดนอนด้วยนะฮะ
ลุกขึ้น
นี่หัวใจไม่เถอะเกี่ยว
ลุกขึ้น ลุกขึ้น นั่นนั่น นั่นอ่อนแล้วอ่อน อ้อนแม่ควานแล้วนะอยากกินกล้วยหรือเปล่านี่
เออ
อันนี้พี่ก็เลยลังเลยเคลียร์เนี่ยนะคะอ่อนแล้วอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไว้ อยากกินลุกขึ้นก่อนเร็ว
นี่แน่
เอามันไปเก็บ นี่นะคะมาดูนะคะ ให้แม่นั่งตรงไหนให้แม่นั่งตรงนี้บอก ให้แม่นั่งตรงนี้ไป เสาห้าก็พอเสาห้านะคะก็เสาห้ารู้สึกว่านะคะจะมีคนอิจฉาหนึ่งอัตรานะคะตอนนี้นะคะเนาะ นี่นะคะอิจฉาพี่ปุ้มปุ้ยนะคะนี่นะคะ นั่งแม่ดีดิ นิ่งนิ่ง นี่นะคะ
ไม่ก็ที่เรื่องบ้านแบบบ้านแต่ละ
โอ้นะคะ ความรักของเรานะคะเรารักกันมากนะคะ
อืม
นี่นะคะ ความรักของเรานางเอกยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะนี่นะคะเหมือนกันกับตัวโกงนะคะตัวโกงก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะตัวโกงนะคะรู้สึกว่าจะไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันนะคะตัวโกงของเรานะ <laughs> เนี่ยนะคะน้องชอบอ้อนนะคะอ้อนแม่ควานแล้วนะคะตอนนี้นะคะแม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่มุจงน้องเลยพี่ไอ้เจียง
นี่นะคะ
มันไม่มุจวงอังน้องเลย
นี่นะคะความน่ารักของน้องนะคะเวลา เห็นแม่ควานนะคะ มาอย่างนี้นะคะมีกล้วยมีอะไรกินนะคะน้องจะประมาณนี้นะคะ มาดูนะคะเมื่อกี้กล้วยนะคะอันนี้เดี๋ยวจะดูนะคะน้องจะเป็นยังไงนะคะ เอา ปุ้ยจ๋า จ๋าก่อนเร็วจ๋า ปุ้ยจ๋า จ๋าก่อนเร็วปุ้ยจ๋า ปุ้ยจ๋าจ๋า เอาอ้อนก่อนคนสวย อาจูบแม่ก่อนจูบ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 ในจูบทำยังไงอาจูบก่อนจูบก่อนจูบก่อนจูบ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  อาเจียก็คือมาก็คืออาเจียอาจูบก่อนจูบก่อนอาจูบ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 สวยๆจูบสวยๆไม่ใช่ให้มากวักมือไม่มีอะไรให้แล้ว โบเบแล้ว นี่นะคะมาชมความน่ารักความขี้เล่นนะคะเราอยู่กับน้องเราก็คุ้นเคยกับน้องนะคะนี่นะคะ
ถ้าก็ต้องจมบ็อกเซอร์ฮุจินมาเนี่ยกันเอาอ่ะ
น้อง
เฮ้ยพี่ไทย
น้อง
จมบ็อกเซอร์ฮุจินเนี่ยไม่แน่นะเต้นบัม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 อะไรนะกันเอา
นี่นะน้องก็ขี้อ้อนนะคะเป็นขี้อ้อนนะคะขี้อ้อนแบบชอบอ้อนนะคะน้องเป็นช้างนะคะที่คุ้นเคยกับคนมาตลอดนะคะเพราะว่าน้องก็กินนมผงนะคะเหมือนกับเด็กน้อยนะคะตั้งแต่เกิดนะคะเนาะนี่นะคะตอนนี้น้องก็อดไม่ได้นะคะเห็นแม่ควานไม่ได้เลยนี่เอาไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะกอดอย่างเดียวนะคะนี่นะคะดูน้องทำนะคะโอ้ยนะคะน้องเป็นคนหวานๆนะคะขี้อ้อนๆนะคะ
ไปนั่นนี่ไปนั่นนี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เนี่ยนะคะเพราะว่านานแล้ว นะคะแม่ควานไม่เคยสัมผัสนะคะ อยู่ใกล้กับน้องนะคะ ไม่เคยได้คุ้นเคยเล่นกับน้องอะไรกับน้องนะคะเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะอยากจะมาเล่นกับน้องนะคะ กับคนสวยนะคะขี้อ้อนนะคะ น้องจะชอบขี้อ้อนนะคะ จะชอบเกาะมือแม่ควานนะคะ แล้วก็ดึงไปอยู่ข้างล่างขานะคะนี่นะคะ ดึงมาอยู่แบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกาะมือคนดึงมาอยู่ตรงนี้นั่งแบบนี้นะคะ น้องก็รู้สึกว่าน้องอุ่นใจอะไรประมาณนี้นะคะเนาะนี่นะคะ เอาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับแม่ควานนะคะ นี่นะคะ มาเน่มาเน่มามามา มามา
ไอ้ยังจะบิ๊กไอ้ยังบิ๊กแล้ว
มามา มาเร็วเร็วมามา มา นี่นะคะ โอ้โห เป็นอะไรจ้าคนสวย อุ้ยจ้า ไปแล้วเด้อ bye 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 เอาอีกแล้ว
บ๊ายบาย
เอาอีกแล้ว นี่นะคะ ตัวอิจฉาของเราก็อยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ต่างอะไรกับตัวโกงเลยนะคะเอาสวัสดีครับคุณแม่ FC คุณพี่ FC ก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนมานี่ลูกมานี่มามามา มามา มา มา สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆมีแต่จะเกาะแขนอย่างเดียวเลยเนาะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆค่ะก่อนเร็วค่ะค่ะสวยๆ นี่นะคะก็ต้องขอจบไปกับคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวโว้ยแม่เอ้ย บอย ไปเฮ้ย bye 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 ก่อนเรื่องอาชูง่วง bye bye ก่อนนะคะ ต้องขอจบไปกับคลิปนี้นะคะ ความขี้เล่นขี้อ้อนนะคะ เพราะว่าน้องชอบอ้อนนะคะนี่นะคะนี่นะคะ พระเอกตัวโกงของเราก็อยู่ข้างหลังนะคะ ก็ต้องขอจบไปกับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ